ผมคลิก save ก่อนครับ ได้ไอเดียในการย้ายฐาน เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ มันเข้าตีฐานอาวุธเรา ผมก็เลยจะมาทำใหม่ครับ ทำที่ใหม่ ให้มันมีพื้นที่ขึ้นไปหนักอะไรวะเนี่ย มันตีเราเละเลยเห็นปะ ขอย้ายฐานก่อน คืออยู่ที่เดิมยังไงไม่รอดครับรอดยาก ขอย้ายฐานก่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนตรงนี้ผมชนบ่อยนะ ทุบทิ้งไหมอ่ะ เลขแปด คนบ่อยๆแต่ไม่ใช่ฝั่งนี้ ผมวิ่งชนบ่อย เอา เจ้าของด้วยแหละ ผมผมวิ่งชนซะเลือดตกบ่อย แล้วไม่มีอาหารด้วยตอนนี้เดี๋ยวผมดูมีอาหารปะ ไม่มีอาหารนะครับ มีหน้าไม้อยู่ เดี๋ยวนะ ผมไปดูท่าทีแล้วน่าจะ ต้องทำขึ้น reload ก่อน reload พวกนี้ก่อน repair reload ใช่ไหม ทำขึ้นตรงนี้ครับ เพราะว่า ผมเดินดูข้างล่างแล้วมันมันทึบมันไม่น่าจะเข้าทะลุแบบฝั่งขนู้น ทำฟอร์ขึ้นไม่รู้จะขึ้นได้ป่ะ เหลืออีกเสาหนึ่งไปหาเสามา เสาไม่พอ เพราะตรงนี้มันเข้าตีทีไรเราพังทุกทีเลย เราเละคุณเนี่ย คือตัวตัวเราเละเลย มีเสียงมาข้างหลัง ดูด้วยมึง ไปด้วยเลยก็ได้ ไป มันบอกขาดเสามั้งเมื่อกี้เนี่ย ขึ้นไปก่อนฟูลแล้วเนี่ย เดี๋ยว material กองไว้ก่อนดีกว่า กดเลยอะ material ยังไม่ได้ใช้ครับ พลาสติกก็ยัง กองไว้ก่อน เอาส่วนที่จำเป็นขึ้นไป เดี๋ยว จะตั้งฐานใหม่ครับ ผมลองเล่นดูแล้วตรงนี้มันไม่รอดไง ก็เลยต้องตั้งฐานใหม่ ตั้งฐานใหม่ก็ ตัวไหนวะไม่ใช่ดิ B อ่ะ เป็นรูปบ้านแล้วก็ for foundation ครบ ขาดอะไรวะ เออได้เลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ครับ เสียงมา เสียงมาดูก่อนนะเดี๋ยวเพิ่ง มีเสียงเข้ามา ใช่ป่ะหรือกูระแวงไป โคตรระแวงเลย เดี๋ยวรีแพร์ก่อนครับ ไม่มีหินอ่ะ ไม่มีแร่ ไม่ใช่ดิตัวไหนวะ B สับสนการใช้คีย์อยู่ อ๋อนี่ทำท่าจะได้ ไม่ใช่ ต้อง ต้องแฝงฝั่งนี้ขึ้นด้วย ได้มั้ง ขาด ทำกล่อง เหยียบขึ้นอีกชั้นหนึ่งใช่ป่ะ ถ้าทำอีกอะ for ต้องทำขึ้นอีกชั้นครับเพื่อให้ของมันถึง ขาดเสาทุบเอาแถวไหนดี ไป ผมว่ามันมาก่อนป่ะ จำเป็นต้องตั้งฐานใหม่ครับเพราะว่าฐานเก่าไม่รอดแน่โดนตีตลอด ล็อกไม่มีล็อกเหรอ ทุบที่ไหนมาใช้อ่ะ เฮ้ย ล็อกมา ใช่ป่ะ ไม่มีล็อกอ่ะ นะ มันยังบอกให้ทำธนูอยู่นะครับเมกะโบกูมีแล้ว แต่กูมีหน้าไม้แล้วอ่ะ For foundation ต้องมีล็อกอ่ะทำไมเราไม่มีล็อกล็อกได้จากไหนอ่ะ เดี๋ยวผมดูก่อน ต้องมีล็อกครับ timber log เนี่ยไม่ใช่ มันเป็น timber log อยู่เดี๋ยวผมหาล็อกก่อน ต้องมีเสาใดเสาหนึ่งอ่ะ นี่เปล่า อัมเบอร์ ยังเป็น timber log อยู่ แล้วผมจะได้ timber log จากไหนวะผมจะได้ล็อกจากไหน ยังเป็น timber log อยู่ เดี๋ยวนะ เสา อยู่ไหนวะ timber log ล็อกต่างกันไง นี่ป่ะเสาตัวนี้ป่ะ ใช่สิ ไม่ใช่ครับ Wooden Plank ไม่ใช่แต่เก็บไปแล้ว มันได้เข้ามาแล้วการเสียเวลา ก็ไม่มีล็อกอ่ะ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ ต้องไปตัดมาป่ะ ตัดมาครับ เลขหก ยิ่งช้ามันยิ่งจะโดนตีเราแล้วนะ นี่ มันขาดล็อก กูว่าแล้วมันขาดอะไรขาดล็อกนี่เอง ขาด ขาดไม้ดิบ ปะ ไปดิ ช้าเดี๋ยวพวกเขามาตี ดุมากนะครับผีพวกเนี้ย นี่มั้งล็อกเส้นหนึ่งอยู่นี่ใช่ป่ะ ใช่เลย กูสาไปฟันมาตั้งไกล ได้เก็บแล้วเก็บไป เสียงมาเปล่าวะ กูยิ่งระแวงอยู่ไปต่อก่อนให้มันเบาแรง เรายิ่งช้ายิ่งจะเสียเปรียบมันครับ ก่อขึ้นอีกชั้นนึง ฟอ เออได้ละ ประมาณนี้ได้ป่ะ เดี๋ยวผมขอ save ก่อนครับ quick save ก่อนเกิดมันไม่ได้ขึ้นมา พอเราต้องต่อขึ้นไปข้างบนอะ ประมาณนี้ ใช่ป่ะ ไม่ได้ สูงสักหน่อยหนึ่ง ไม่รู้นะ สูงไปป่ะ กล่อง ยูลิตี้ ไม่ใช่กล่องอยู่ไหนอะ สัญลักษณ์กล่องต้องต้องทำกล่องขี่ขึ้นไป ยูลิตี้นี่ไงตัวบล็อก ตรงนี้จะเอาไว้ปีนครับ ถ้าไม่ได้ ได้เออนี่ได้ โดดสองครั้ง โอเคครับโดดสองครั้ง แล้วก็ ทำบันไดขึ้นไปสแตร์ นี่ครับ นี่ก็แล้วกันเผื่อวิ่งพลาด ได้ไหมเนี่ย โอเคครับ อืม ทีนี้เราก็ย้ายสรรพาวุธมาฝั่งคันนี้ เราทำไม่แน่นไม่ได้นะเดี๋ยวจะต้องขึ้นไปเอาของข้างบนด้วย เดี๋ยวทำไว้เผื่อด้วย เราผลิตลูกหน้าไม้ไม่ได้ นี่พัง พังลงมา เอาเนื้อไปย่างกินก็กินด้วยนะ ไม่มีอาหาร นะ ขาดอะไรเนี่ยรีโหลด ขาดอะไรวะ รีโหลดดิ ขาดเนื้อเล็ก กับเหยื่อ เหยื่อมา เนื้อเล็กมา เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปย่างของกินด้วยนะ เลือดเราจะหมดแล้วไม่ใช่อะไรหรอก ทำกับดักไว้ก่อนไหม ไม่ใช่ดิ B กับดักสัตว์เล็ก ถ้าสัตว์ใหญ่อะ โอ้สัตว์ใหญ่ใช้ของหลายอย่างครับอย่าเพิ่ง เอาสัตว์เล็กก่อนขาดเหยื่อ แล้วกูเหยื่อเอาเหยื่อไว้ไหนหมดวะ ขาดเหยื่อครับ เดี๋ยวผมจะต้องไป นี่ก่อน เวลาก็จะหมดไปเรื่อย ต้องต้องย้ายของอะ for ได้เปล่าวะได้ for เดี๋ยวค่อยมาพังทิ้ง ขาดอะไรบ้างเมื่อกี้เนี่ย ขาด ขาดเสาไปฟันมา ผีก็จะมาแล้วอ่ะ หก ที่จริงเราต้องไปขุดเอาแร่ด้วยนะ ไม้ล้มใส่หัวกู วิ่งให้เร็วเดี๋ยวพวกมากูว่าแล้วมาจริงๆด้วย เลขสามไปก่อน แรงกูหมดง่ายไหมเนี่ย ไปยังไม่ลบกับมันครับ ไล่หลังไล่ก้นไล่ก้นกูมาพอดี ไล่ก้นมา เดี๋ยวมึงต้องเจอหน้าไม้ ขาดหิน <laughs> ตายไหม โหดมากเลย โหดมากพวกเอง ดีนะกูรู้เชิง เดี๋ยวทำฟอร์ขึ้นไปก่อนครับ ก็จะต้องเอาไปย้ายของลงมา แต่ ยังไงก็ได้ขอให้ขึ้นไปข้างบนให้ได้ก่อน ทำหน้าไม้ได้ปะ หน้าไม้ ได้ครับ ยัดไว้เลย เผื่อมันมา โอเค ก็เดี๋ยว เอาลงไว้นี่ จะขึ้นไปประดิษฐ์ข้างบนอันนึงเดี๋ยวผมดูก่อน ลงตรงนี้ได้ปะเจ็บ อุ้ย โอ้ผมว่าจะไปย่างเนื้อกินลืม เจ็บครับลงเมื่อกี้เนี่ย คลิก save ก่อน จะไปปรุงอาหารกินเมื่อกี้เนี่ย ลืมไป เราบาดเจ็บอยู่ไง ขอปรุงอาหารก่อน ลังนกเอาไว้นี่ไม่มีประโยชน์เลย ไม่รู้เราจะไว้เพื่ออะไร ปรุงสามกินเลย มีไข่ป่ะ ไข่ได้หนึ่งกินเลย อะไรอีกที่เสริมกำลังเราได้ ไม่มี อันนี้มีป่ะ นี่ครับมีมีมี เอาอะไรขึ้นมาดีอันนี้ เดี๋ยวขอเสริมกำลังไว้ก่อนเผื่อบาดเจ็บ ปรุงอะไรได้ปรุงไปก่อน ไก่ ไก่นี่กินได้อ่ะ กินได้ครับ ไปทีนี้ก็ มันขึ้นมาแล้วย้ายของไปพร้อมเลย ไม่ใช่อัปเกรดกูจะเอาของนะ เราโดดฝั่งขนุนบาดเจ็บนะครับเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้เอาของเพิ่มได้ป่ะ มีของให้เก็บ ของก็จะอยู่ฝั่งนี้หมดเดี๋ยวนะ ผมจะย้ายเอาอะไรไปวะ เลบา ล็อกนี่ไง อาหารไว้ก่อนอุ้ยอาหารนี่กินได้ ผลไม้เอามาเก็บ เอาอะไรเก็บอีกวะนี่เก็บ ไป ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับเนี่ย ตกเก็บไหมวะตรงนี้ ก็นึกว่าไม่มีอะไรไง คลิก save ครับ เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปตั้ง ตัวป้องกันข้างบนก่อน เกิดมันแหลมขึ้นไปช่วงเราไม่อยู่ ไป เชือก ตรงนี้นี่อัปเกรดได้ปะ ทำที่ยิงไว้เลย แรง ได้เปล่าขาดอะไรวะ ครบครับของครบ ต้อง ถ้าของครบต้องตั้งฐานไหมอ่ะ เดี๋ยวตั้งฐานช่วยทีหลังได้ ขอตรงนี้ก่อน นี่ มึงหนาวแน่ทีเนี้ย ตรงนี้เกิดมันไล่คุมเรามา เดี๋ยวผมตั้งไว้กลางด้วยครับ มีทำได้ป่ะ ขอแรงอย่างเดียวตอนเนี้ย ขาดเครื่องจักร ไอ้เครื่องจักรเรามีตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ อย่างนั้นก็เอาลงไว้ก่อน เอาลงไว้ก่อน ผมจะไปเก็บเอาของมาใช้ครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรมั่ง เฮ้ยพวกกลุ่ม ไส้อะไรไว้ฝั่งนี้ เล่นมาพัก เดี๋ยวเจอกัน part หน้าก็แล้วกันครับผมจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง